มาจับตาดูธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะคะไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะก็ถือว่า จะกระตุ้นตลาดให้มีเม็ดเงินเข้ามามากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะก็ต้องมีการทำอะไรที่แปลกแหวกแนวนิดนึงค่ะเราคงคุ้นเคยกับคอนโดสูงๆหลายๆชั้นเนี่ยนะคะเป็น high-rise ขึ้นตามแนวรถไฟฟ้าค่ะแต่ตอนนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งไอเดียนะคะกิ๊บเก๋นะคะสำหรับคนที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะในบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติเป็นสวนป่าอเมซอนตอนนี้ตอบโจทย์ได้แล้วนะคะอยู่ในเมืองด้วยโดย Century 21 ค่ะก็มีการร่วมมือกับนะคะเดเกนกรุ๊ปเนรมิตคอนโดเป็นป่านะคะสวนป่าอเมซอนกันเลยทีเดียวก็เรียกว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของคอนโดในโครงการที่มีชื่อนี้ค่ะชื่อว่า Giraffe Duplex Living นะคะนำเสนอไอเดียใหม่คอนโดในรูปแบบบ้านภายใต้บรรยากาศสวนป่าอเมซอนตอนนี้นี่หลายๆคนนะคะก็คงจะคุ้นชินกับคอนโดที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดส่วนใหญ่ก็จะเน้นทำเลตามเส้นทางรถไฟฟ้าค่ะแต่ว่านี้นี่เป็นรูปแบบใหม่นะคะโดยนายสุภชัยแจ่มมโนวงศ์กรรมการบริหารบริษัท Century 21 Realty Affiliate ประเทศไทยจำกัดได้ออกมาบอกค่ะว่าโครงการ Giraffe Duplex Living นี้เป็นการลงทุนของบริษัทเดเกนกรุ๊ปจำกัดโดยมี Century 21 เป็นผู้ออกแบบแนวคิดแล้วก็ทำการตลาดค่ะเนื่องจากว่าต้องการที่จะฉีกแนวคิดเก่าๆที่ว่าคอนโดนั้นจะต้องเป็นตึกสูงเท่านั้นแล้วก็เล็งเห็นว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะขนาดของคอนโดก็มีแนวโน้มที่จะเล็กลงจาก 25-35 ตารางเมตรตอนนี้เนี่ยนะคะ เหลือเพียง 21 ตารางเมตรแล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นทำเลใกล้รถไฟฟ้าซึ่งที่ดินนั้นมีราคาแพงแต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยนะคะพฤติกรรมของคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังคงต้องการบ้านหรือว่าห้องพักหรือคอนโด ขนาดใหญ่บ้างนะคะขนาด 21 ตารางเมตรนั้นอาจจะไม่ตอบสนองต่อการใช้ชีวิตจริงที่จะสามารถอยู่ได้จริงๆล่ะค่ะโครงการ Giraffe Duplex Living จึงเป็นการฉีกกรอบกระแสคอนโดในปัจจุบันรวมทั้งตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของคนไทยค่ะโครงการดังกล่าวนี้ก็มีลักษณะเป็นคอนโดสูงเพียงแค่ 4 ชั้นนะคะ Low Rise นั่นเองมีจุดเด่นที่เป็นโครงการทรงสูง 5 เมตร ยูนิตละ 2 ชั้น รวมทั้งมีสวนหน้าบ้านเสมือนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ภายใต้บรรยากาศสวนป่าอเมซอน จะมีการใช้สีทาผนังที่ทำจากสาหร่ายใต้ทะเล สามารถลดอุณหภูมิลงของห้องนี่นะคะลงได้ 2-3 องศาด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูค่ะว่าความคิดเขานะคะมีคอนเซปต์ยังไงบ้างค่ะ
คือในส่วนของตัวคอนเซปต์ที่ไปที่มาของโครงการนะครับแล้วก็คิดว่าทำโครงการในตลาดที่ไม่ไปตามกระแสตลาดของคอนโดห้องชุดขนาดเล็กใกล้แนวรถไฟฟ้านะครับเราก็เลยพัฒนาคอนโดที่มันสามารถตอบสนองความเป็นอยู่จริงของคนไทยได้อยู่ในส่วนของคอนโดแล้วก็ไม่อึดอัดก็เลยทำคอนโดอารมณ์บ้านเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเป็นบ้านจริงที่เป็นคอนโดทุกยูนิตของเราเป็นคอนโดที่สูง2ชั้นนะครับนะฮะให้ความรู้สึกที่อยู่บ้านจริงนะครับ60 ตารางเมตร2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับซึ่งสามารถที่จะอยู่เป็นครอบครัวขนาดเล็กได้ 3-5 ท่านสามารถอยู่จริงได้นะครับแล้วก็เป็นคอนโดห้องทรงสูงนะครับซึ่งสูงสุดพื้นจดฝ้าเนี่ย 5.8 เมตร
ค่ะนี่แหละค่ะเสียงของคุณสุภชัยแจ่มมโนวงศ์นะคะก็เรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์ทีเดียวกับโครงการนี้นะคะทางด้านของนายสมบัติแซ่ตั้งซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทเดเกนกรุ๊ปจำกัดซึ่งก็เป็นผู้ประกอบการในหลากหลายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ธุรกิจ trading แล้วก็การผลิตไวน์เป็นต้นเนี่ยนะคะเขาก็ผันตัวเองมาทำโครงการอสังหาริมทรัพย์ในไทยเป็นโครงการแรกก็ได้บอกละค่ะว่าเนื่องจากว่าเห็นตัวอย่างของโครงการประเภทนี้ในหลายประเทศที่ต่างประเทศนี่นะคะแต่ว่าบ้านเรายังไม่เคยมีใครทำก็เลยอยากจะสร้างคอนโดที่มีความแตกต่างจากคอนโดทั่วๆไปแล้วก็เล็งเห็นศักยภาพของทำเลบนถนนนครอินทร์พระราม 5 ที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงถนนติวานนท์เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นด้วยนะคะเอาละค่ะลองไปฟังเสียงของคุณสมบัติกันดีกว่าค่ะ
เราสมัยก่อนซื้อที่ดินนี่เราก็ภาษากับเซนจูรี่บอกแถวนี้นะทำไปดี คือต่อไปทางมอเตอร์เวย์จากถึงตรงนี้ผ่านตรงนี้แล้วก็แถวนี้มีอย่างที่สุดที่เซ็นทรัลจะสร้างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ถึงติวานนท์ทางรถไฟที่รถ BTS 5 นาทีถึง 10 นาที คิดว่าตรงนี้ทำได้ดี เราต้องสร้างกับคนอื่นไม่เหมือนกันนะคืออย่างนี้นะผมคิดว่าบกสนกว่าที่คนไทยชอบอากาศเย็น ทำโล่งๆแล้วก็ผมคิดว่าอย่างนี้คือเหมาะสมกับตักๆที่ของเมืองไทยครับ